สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สิ่งที่นับว่าจะโดดเด่นหนุนดวงชะตาของคุณ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรย้ายออกจากจุดที่เสียหาย ย้ายออกจากจุดที่อ่อนกำลังได้แล้วค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมดังนั้นชาวกรกฎท่านใดที่อาจจะรู้สึกว่าการเงินติดขัดฝืดเคือง รายรับไม่พอกับรายจ่าย เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินได้โคจรหลุดพ้นจากความเป็นมรณะ ก็นับว่าจะส่งผลดีนะคะ ทำให้ชาวกรกฎทั้งหลายจะได้ปลดล็อกทางการเงิน จะไม่ลำบากขัดสนเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้ และสำหรับวาสนาทางการเงินของชาวกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเป็นต้นไป ก็นับว่ากำลังจะพุ่งขึ้นนะคะ ไปอยู่ในจุดที่สูงเด่นเป็นมหาอุดในช่วงสงกรานต์นะคะ เอาละค่ะ ก็ถือว่ามีนาคมนี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และตัวของเจ้าชะตานั้นก็จะได้พบกับความรุ่งเรืองความสมหวังหลายประการเข้ามาและดาวดวงอื่นๆที่เหลือนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือหากท่านใดนะคะ ที่อาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกรกฎ รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งสำหรับช่องของเรานั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ เอาละค่ะ ชาวกรกฎทั้งหลายคะ สำหรับชีวิตโดยทั่วๆไปของคุณนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ สำหรับ สิบ วันแรกนั้นนะคะ คุณจะยังมีคู่ดาวศุกร์และก็ดาวอังคาร โคจรเล็งลัคนาเกิด ก็ส่งผลให้บรรยากาศโดยรวมนั้น จะยังมีความยุ่งความวุ่นวายอยู่นะคะ และก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวกรกฎจะต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาและก็นับว่าภาระทางการงานของชาวกรกฎจะยังหนักยังเหนื่อยอยู่พอสมควรค่ะ หลายคนจะต้องมีความขยันมากเป็นพิเศษ หรืออาจจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ จะต้องไปทำในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย ก็เลยอาจจะต้องปรับตัวหรือว่าเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าข้อดีมากๆของชาวกรกฎนะคะในระยะนี้ นั่นก็คือคุณมีเกณฑ์จะได้รับความก้าวหน้าและก็ผลสำเร็จในงานที่จะมีเข้ามามากขึ้นเช่นกันค่ะ หลายคนก็จะได้โชว์ฝีมือ จะได้แสดงศักยภาพความสามารถที่มีและ สิบห้า วันแรกของเดือนมีนาคมนั้น ด้วยมาตรฐานความเป็นมหาอุดของดาวอังคาร จะส่งผลให้ออร่าความเก่งความฉลาดของชาวกรกฎจะได้ฉายแสงต่อผู้คนรอบตัวนะคะ และในวันที่ สาม มีนาคมค่ะ ดาวพุธก็จะย้ายออกจากราศีกุมแล้วนะคะ ชาวกรกฎทั้งหลาย ดังนั้นเนาะถ้าหากก่อนหน้านี้ใครที่โดนเพื่อนเทเพื่อนทิ้งมา หรือว่าบรรยากาศแวดล้อมเต็มไปด้วยความเงียบเหงา เมื่อดาวพุธได้ย้ายราศีนั้นนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศรอบตัวของชาวกรกฎนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนสังคม คนรอบข้าง จะกลับมาคึกคักมากขึ้นนะคะหลายคนก็จะมีเพื่อนมาเยี่ยมมาหามากขึ้นค่ะ และถ้าหากก่อนหน้านี้ไปทะเลาะกันมีปัญหาใดๆ ก็จะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น แต่สำหรับข้อเสียนะคะ ชาวกรกฎก็กลายเป็นว่า อยู่ๆคุณจะถูกเพื่อนสังคมชักจูงได้ง่ายค่ะ เขาชวนไปไหนคุณก็ไป หรือจะชวนคุณไปซื้ออะไรก็มีโอกาสที่คุณจะซื้อตามได้มากเช่นกันนะคะ เก้า มีนาคมดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็แปลว่าชาวกรกฎ คุณมีเกณฑ์นะคะจะทะเลาะหรือว่าจะผิดใจ หลายคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ครอบครัวเข้ามา และก็นับว่าในระยะนี้ค่ะ บรรยากาศภายในบ้านเรือน จะชวนให้คุณนั้นอึดอัดใจ จะมีความกดดันบางประการเข้ามา และคนที่มีคู่มีแฟน ก็จะประสบกับสภาวะหนักอกหนักใจพูดไปก็ทะเลาะกัน โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง และก็ผลประโยชน์นะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ สิบสี่ มีนาคม แม่หมอมองว่าเป็นไฮไลท์ที่ดีแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับคุณนะคะ ชาวกรกฎ เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียหาย ก็ย่อมจะส่งผลให้ดวงการเงินของชาวกรกฎจะกลับมาพลิกฟื้นได้ เรียกว่าเงินทองสภาพคล่องจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีอีกครั้งนะคะ หรือในท่านใดที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันติดขัดฝืดเคือง มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะในช่วงก่อนหน้านี้ แม่หมอการันตีได้เลยนะคะ ว่านับจากวันที่ สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป ดวงการเงินของชาวกรกฎนะคะ จะกลับมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าขาขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีช่องทาง หรือจะมีรายได้ทางการเงิน หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะคะ และก็ปิดท้ายในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ดาวอังคารก็จะโคจรเป็นมรณะ ก็เป็นไปได้นะคะ ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นชาวกรกฎ พอดาวอังคารโคจรเสียก็อาจจะส่งผลให้คุณจะหมดไฟ จะรู้สึกขี้เกียจ หรือเริ่มที่จะมีความเบื่อหน่ายในการงานที่คุณทำคุณรับผิดชอบก็ได้ แต่ว่าข้อดีนะคะ ดาวอังคารในมรณะนั้น ก็จะส่งผลดีนะคะ ทำให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ งานทางไกล งานออนไลน์นะคะ ตรงนี้ถือว่าคุณจะมีความก้าวหน้าในงานในธุรกิจเป็นอย่างมากเลย หรือถ้าเราจะแปลอีกอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะ ว่าในช่วงตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเนาะชาวกรกฎ ยาวๆไปจนถึงช่วงเมษายนนั้น คุณก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไกล จะได้ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ในด้านการงาน เอาล่ะชาวกรกฎคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนั้นนะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะยังโคจรโดดเด่น เป็นมหาอุดอยู่ในราศีมังกร นั่นก็แปลว่าจะยังมีโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหญ่ๆเกี่ยวกับงานเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ หลายคนก็จะได้รับมอบหมายจากเจ้านาย ให้ไปทำในสิ่งที่ใหญ่ที่สำคัญ และถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่จะได้ขยับขยายธุรกิจการค้าให้ใหญ่โตมากขึ้น ส่งผลให้ชาวกรกฎจะต้องทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อแลกกับรายรับหรือว่าความสำเร็จที่จะมีเข้ามา แต่ว่าพอในช่วงหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมนั้นนะคะ ก็กลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนการงานของชาวกรกฎจะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในภพมรณะ นั่นแปลว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเข้ามาค่ะ เช่นในหลายคนนะคะ คุณก็อาจจะได้ย้ายงาน เปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนที่ทำงาน หรือจะได้เปลี่ยนแนวทางในการทำธุรกิจ หลายคนมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลค่ะ เช่นอาจจะได้ไปดูงานต่างประเทศ อาจจะได้เปลี่ยนคู่ค้าคู่สัญญา หุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้ แต่ว่าในทางเสียหายนะคะ ถือว่ามีเช่นกันค่ะชาวกรกฎ ก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ อยู่ๆชาวกรกฎนะคะ ก็จะหมดไฟ จะเบื่อหน่าย จะขี้เกียจทำงาน หรืออาจจะมีความผิดพลาดในการทำงานเกิดขึ้น บางครั้งบางคราวอยู่ๆจะมีศัตรู มีคู่แข่งขัน จะมีอุปสรรคปัญหาทางการงานเข้ามา จนทำให้คุณนั้นจะเริ่มมีความเครียดที่มากขึ้นนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ในช่วงต้นเดือนมีนาคมนั้นนะคะ แม่หมอมองว่าในเรื่องของการหารายได้การเงินการทองของคุณ อาจจะยังมีปัญหายังมีความติดขัดอยู่นะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นเนาะดาวการเงินยังตกอยู่ในภพมรณะ และก็ยังมีมาตรฐานที่อ่อนกำลัง ทำให้รายได้รายรับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย สวนทางกับรายจ่ายที่จะมีเข้ามาเยอะมากทีเดียวค่ะจนทำให้นะคะชาวกรกฎหลายๆท่านคุณจะรู้สึกถึงความติดขัดฝืดเคือง หรือจะมีความเครียดเกี่ยวกับการหาเงินหาทองเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าพอหลังวันที่ สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นก็จะโคจรพุ่งขึ้นไปเป็นอุจจาวิราชในราศีธาตุน้ำ โคจรเป็นสุภมงคลกับดวงชะตาก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ เพราะว่ามันแปลว่า รายได้ของคุณมันจะมีความลื่นไหลที่มากขึ้น จะมีสภาพคล่องที่ดีกว่าเดิม และถือว่าดวงการเงินของชาวกรกฎจะกลับมาพลิกฟื้น จะอยู่ในขาขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะ และก็ถือว่าตั้งแต่หลังกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนั้น ชาวกรกฎจะหาเงินได้ง่ายได้เยอะมากขึ้นส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ ดาวศุกร์ที่โคจรในมรณะนั้น จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชเช่นกันค่ะชาวกรกฎ ดังนั้นเนาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้อาจจะต้องเน้นไปที่เลขบ้านเลขรถ หรือว่าเลขที่เกี่ยวกับความตาย คนตายเป็นหลักนะคะ หลายคนมีเกณฑ์จะได้รับมรดกตกทอด จะได้รับลาภผลจากความเสียหาย จากความตายความเจ็บป่วยก็ได้ค่ะและก็โดยรวมนะคะ แม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่าดวงการเงินของคุณนั้นจะกลับมาดีและก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ ก็สำหรับสถานการณ์โดยภาพใหญ่ของชาวกรกฎนะคะ แม่หมอมองว่ายังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าดาวคู่ครองของคุณยังโคจรเสียหายเป็นมรณะกับดวงชะตา และยิ่งพอหลังวันที่เก้ามีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปเป็นมรณะอีกหนึ่งดวง ก็ยิ่งจะส่งผลให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันจะยิ่งแย่ลงไปค่ะ และก็ถือว่าชาวกรกฎเองจะไม่ค่อยมีความสุขกับความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ หลายคนจะมีความอึดอัดใจ หรือว่าจะต้องรู้สึกเหนื่อยกับการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ หลายคู่ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ยิ่งมีดาวอังคารโคจรเล็งลัคนา ก็ยิ่งจะทำให้ชาวกรกฎจะใจร้อน จะมีขีดความอดทนที่ค่อนข้างต่ำค่ะ เอาล่ะมีนาคมนะคะ ยังไงชาวกรกฎเองก็จะต้องพยายามลดความคาดหวังที่มีนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหากันไป ใจเย็นๆเข้าไว้ อย่าเวียงอย่าวีนก็พอค่ะ และคนโสดนั้นนับว่าช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปค่อนข้างช้านะคะ คบกันมาตั้งนาน คุยกันมาตั้งนานก็ยังไม่ได้ไกลไปกว่าคนที่คุยไปวันๆ พอเราทำตัวห่างเขาก็เข้ามา พอเราเดินเข้าหาเขาก็กลับกลายเป็นฝ่ายที่ถอยห่างออกไป จนทำให้ตัวคุณนั้นจะทำตัวไม่ค่อยถูก ยังไงอาจจะต้องลองพิจารณาได้แล้วนะคะว่าเอ่อถ้าเราคบกันไปแล้วมันไม่มีความสุขนะคะ ก็อาจจะต้องหยุดแล้วก็อย่าไปเสียเวลาจะดีกว่านะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เมื่อดาวพันธุไปโคจรเป็นมรณะนั้น ก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะ จะต้องใส่ใจเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คนในบ้านจะป่วยจะไม่สบายค่ะ บางครั้งบางคราวแปลว่ารถราจะเสียหาย จะต้องซ่อมแซมนะคะ และบางทีช่วงนี้ถือว่าชาวกรกฎเองจะรู้สึกท้อแท้ ซึมเศร้า หลายคนจะรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของตัวเอง แล้วยังต้องเหนื่อยกับการทำเพื่อคนที่คุณรัก เหนื่อยกับการที่ต้องเสียสละเพื่อครอบครัว ยังไงนะคะ ชาวกรกฎจะต้องบริหารจัดการความรู้สึกของคุณให้ดี เพราะถ้าหากสภาพจิตใจของเราย่ำแย่ ก็ยิ่งจะส่งผลให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา มันแย่ตามไปนะคะ สำหรับวันที่อารมณ์ไม่ดีนะคะ ทำอะไรก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคิด จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า แปด เก้า สิบเจ็ด สิบแปด สามสิบ และวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ สองเหรียญ เจ็ดคทา และ The Sun เอาละค่ะชาวกรกฎคะสำหรับไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ มันก็เป็นไปได้เนาะว่าช่วงนี้คุณกำลังพยายามประคับประคองในเรื่องของค่าใช้จ่าย หลายคนจะกังวลกับรายได้ที่หดหายไป หรือบางทีหมายความว่าค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละวัน มันก็เพิ่มขึ้นจากที่คุณได้คาดการเอาไว้ แต่ชาวกรกฎคะมันก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นยังไงก็พยายามอดทนประคับประคองมันไปก่อนเพราะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นและเมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายออกจากราศีกุมนะคะในวันที่สิบสี่มีนาคมถึงตอนนั้นแม่หมอมองว่าในเรื่องของสภาพคล่องนะคะในเรื่องของความสมดุลของเงินในกระเป๋าของคุณนั้นมันก็จะดีมากขึ้นนะคะถือว่าการเงินของคุณจะกลับมาพลิกฟื้นได้อีกครั้งส่วนไพ่เจ็ดคทานะคะก็จะเป็นไพ่ที่หมายถึงความพยายามความอดทนความไม่ย่อท้อและก็นับว่าเป็นเวลาที่ดีนะคะสำหรับการที่คุณจะมุ่งหน้าไปหาเป้าหมายและถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยจะหนักยังไงเนาะชาวกรกฎคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นนะคะในสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสรุปของชาวกรกฎนั้นก็เป็นไพ่เดอะซันค่ะนั่นก็แปลว่าไม่ว่าคุณจะต้องไปเจอกับเรื่องที่มันแย่แค่ไหนก็ตามคุณจะผ่านพ้นไปได้และชาวกรกฎนี่ล่ะค่ะจะได้โดดเด่นจะได้ฉายแสงจะมีพลังกายพลังใจที่ดีและเมื่อดาวอาทิตย์นะคะได้ย้ายเข้าสู่ภพสู่พระในดวงชะตาภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองความสุขความสมหวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็นับว่าชาวกรกฎคะคุณกำลังจะได้พบกับเส้นทางที่สดใสและพระอาทิตย์จะให้แสงสว่างนำทางให้คุณนั้นจะได้ก้าวไปในทางที่ดีกว่าเดิมและก็ถือว่าเจ้าชะตาคุณมีเกณฑ์จะได้สมหวังในสิ่งที่รอคอยชีวิตก็จะได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองความสุขความสมหวังที่มากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะเอาล่ะสำหรับในท่านใดนะคะที่ใจดีจะช่วยกันโดเนทสนับสนุนกด Super Thanks ให้กับช่องของเราก็ได้นะคะหรืออย่างน้อยที่สุดค่ะช่วยกันเขียนคอมเมนต์นะคะทักทายแม่หมอมาใต้คลิปนี้แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเอาล่ะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ